ฉันเป็นนางงามก็ต้องคู่กับแทแต่แต่แต่
แต่
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกัน
มงกุฎแน่
จะมีการรีวิวมงกุฎของพวกเรา3 คน
ๆใช
ใช่เพราะว่ามีหลังไมค์มาเยอะมากว่าอยากเห็นมงกุฎใกล้ๆแล้วทุกคนก็แบบอยากรู้ว่าหลังเวทีมันเป็นยังไงวันนี้เรามาเมาท์มอยกันดีกว่าว่า
่
เรา
ค่ะ
ตอน
เมาส์กันแต่ละเวที
ได้
ประกวดแบบใครเจออะไร
ดีกว่า
เจออะไรบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ไหนๆสามเวก็มารวมกันแล้ว
วันนี้ทุกคนจะได้รู้ทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็ไปข้างหลังตั้งแต่ประกวดเลย
เกี่ยว
โอ้โห
ค่ะเยอะปะ
โอ้โห
เออ
โอ้โหย้อนเวลามาก
ย้อนเวลามาก เดี๋ยวเราจะให้ผู้ชมมาทายกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีมงมาแล้วกี่มง
เอ
แล้วใครเนี่ย
อ่ะมงเยอะที่สุด
มีมงเยอะที่สุด อาจจะเคยดูละครสงครามนางงามแล้วก็อยากรู้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะหลังเวทีมันมีแกล้ง
ละคร
จริงไหม
กันจริงไหมมันมีแบบเอารองเท้าไปซ่อนหรือแบบตัดชุดหรือขโมยชุดหรืออะไรเงี้ยจริงไหมมีใครเคยเจอบ้าง
คือมันอาจจะมีแต่อาจจะไม่เจอที่เราไงเราอาจจะไม่ได้เจอ
อ่า
มันอาจจะไม่เจอที่เราไหม
คือมันอาจจะไม่ได้มีถึงขั้นที่แบบว่าทำร้ายต้องเจ็บตัวหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เอาไปใส่ในรองเท้าแล้วให้บาดเท้าหรืออะไรเงี้ยแต่มันอาจจะมีแบบว่าของหายเช่นกล่องต่างหูหายทั้งกล่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยเจอนะแบบเป็นเพื่อนห้องอื่
เออเดินไม่ได้ อืม คนอื่นเจอ
นแบบอย่างเงี้ยบอกว่าเออมึงกล่องต่างหูกูหายทั้งกล่องเลย
หายทั้งกล่อง
แล้วต่างหูมันก็ต้องเป็นของที่นางงามมันต้องแบบคู่กันอะเนาะเราแต่งตัวเราก็ต้องใส่ให้สวยมันก็หายทั้งกล่อง
เออ ใช่ เพราะบางทีตอนไปประกวดอ่ะเราจะเตรียมไว้แล้วว่าแบบชุดที่เราเอาไปจะมีต่างหูอันไหน
เออใช่ หรือไม่ก็จะ
ใส่อันไหนคู่อัน
เข้ากันบ้าง
เป็นกล่องที่แบบว่ามีต่างหู
ไหน
เออ
แบบเกินกว่าที่เราจะใช้แต่เผื่อ
เผื่อไว้เออ
สำรองไว้แบบทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่อันนี้แอบแรงอยู่นะกล่องต่างหูหายอ่ะ
ชุดขาดเหรอ
เออ หูตังหูหายนี่เศร้านะ
ชุดขาดก็ฉันก็ ไม่เคยเจอเพราะเรา save ก่อนไงเพราะว่าเรา
แต่คนอื่น อ่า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 
ปกติเขาก็จะแบบว่าเออชุดสามารถวางไว้ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็จะได้ใส่อะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นเราอ่ะดูละครมากเราก็กลัว
เออ เออ เออ
<laughs> ว่าเพื่อนจะหมั่นไส้เราหรือเปล่าเพราะว่า
นี่ไง นี่ไง
เราค่อนข้างที่จะสวยมาก
เออ
คนหนึ่ง
นิดระดับหนึ่ง
หูมั่นอีกแล้ว
เต็งเต็งเต็งจ๋า
เต็งจ๋า
ก็เลยแบบว่าเก็บกลับบ้านดีกว่าเรายอมถือชุดหนักๆกลับไปเพื่อ
เออ
save ไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดกูขาดแล้วกูใส่อะไรอะบนเวที <laughs> ไม่มีอะไร
save เอาดีกว่า อืม
จริงว่ะ
ใส่
นี่ก็ถือว่าทำกันบ้าน
ไม่มีนะมีรองเท้าที่แบบว่า
รองเท้า
อาจจะสลับกันของเราไม่รู้หายไปไหนแล้วซึ่งไม่ใช่เบอร์ของเรา
อ่า
คราวนี้ก็ต้องมานั่งควานหากันว่าใครหยิบเบอร์ของกูไปเพราะ
ไม่
ไป
ส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าสปอนไหม
ว่ารองเท้านี้กูใส่ไม่ได้ เออใช
ใช่
่
เพราะว่าแบบทำมาไซส์ไม่ตรงวัด
ใช่
เออ
มาไซส์ไม่ตรงแล้วฉันอยากได้ไซส์เนี้ยแล้วฉัน
จริง
ก็ไปหยิบของ
เต้นไม่
หยิบ
เพื่อนเนี่ย
ได้อ่ะ
ของเพื่อนเออ
ก็เอาละ
แต่จังหวะนั้นตอนที่เพื่อนหยิบของกูไปกูบอกว่าเออหายไปเหอะเพราะว่าของที่กูได้อะก็หลวมเหมือนกันกูอยากใส่รองเท้าตัวเอง
แต่ก็ไม่ ก็เชียร์ให้
แต่จังหวะคือ
เชียร์ให้เพื่อนไป
พี่เขาก็แบบว่าใจดีไปหามาให้เจอ
เออ หาให้ทุก
ก็เจออีก
เลย
เออ
อ่ะ
กลับมาสรุปใส่รองเท้าสปอนเต้นเต้นงงงแงงแงงมากเวอร์
<laughs>
แล้วนางสาวไทยมีไหมแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยว่ะ
อืมเอาจริงๆ
อ๋อ
เวทีนางสาวไทยเป็นเวทีไม่มี
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเนาะ
มันไม่ได้เหมือนในละครเนาะ
เลย
อืม
แต่ ก่อนจะมาประกวดนางสาวไทยประกวด MUT ไปก่อนเนาะ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะมันก็มีแบบกระแสนางลงนางรูปบ้างไอตอน
อ๋อ
อ๋อ
เออเคย
MUT
อันนี้มันมี
ได้ยินเคยได้ยิน
อ่ะ
ตลอด
อันเนี้ยเคยได้ยินมาแต่เราก็เองก็ไม่ได้โดนกับตัวไง
เออเออ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่มันจะมีเพื่อนบางคนที่โดนกับตัวที่เขาแบบเอ้ยมาคุยกันบางคนแบบถึงขั้นในนี้เลยนะแบบอาเจียนอ้วกหมดแรงป่วยท้องเสีย
อืม
แต่เราก็แบบเฮ้ยมันฟิลขนาด
มันขนาดนั้นจริง
เฮ้ยมันมีจริง
ไหนวะ
เปล่า
ปะวะ
หรือว่าวินาทีนั้นหรือว่าเขาอาจจะนอนน้อยพักผ่อนน้อยเลยทำให้แบบร่างกายอ่อนแ
อืม แต่ในก็
เออ
อ
พูดไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เจอกับตัว
เราไม่ได้เจอกับตัว
เราไม่ได้เจอกับตัว
อาจจะมีจริงหรืออาจจะไม่มีจริง
เป็น
ใช่เรา
ก็ได้
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ไม่รู้ไงใช่เราก็ไม่รู้แต่หรืออาจจะมีจริงก็ได้ที่บางคนอาจจะดูแข็งแรงแล้วดูแอบเป็นตัวเต็งอยู่ดีๆแสงในตัวเองก็ดับไปอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ๋
ออร่าหายแต่
ออร่ามันหายอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได
อ
้
จริงเรื่องมูนี่เป็นเรื่องปกติ
เออเรื่องมูเป็นเรื่องปกติ
นางงามเติบโตมากับเรื่องมู
มูไหมมูไหม
มู
อ๋อมูค่ะนี่
กี่วัด มูไหมกี่วัด
ในกล่องโกยังมี ทองที่กูใช้แตะตัววันที่ประกวดอยู่เลยเนี่ยยัง
แตะตัว
จริงบ้านไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอ
มีอยู่หนึ่งแผ่น
เอามาเอามา
ดูหน่อย
อยากเห็นละเ
โชว์สิ
เอออยากเห็นอ่ะ
ซ
อยู่ในกล่องมงเลย่
นี
เฮ้
เหลือแผ่น
โอ้
ย
หนึ่ง
แผ่นทองไปลงพิธีแล้วมาเอามา
แผ่นทอง
อันนี้ทองที่แบบลงนะใช่ไหม
ใช่ที่น่านไงที่เราไปอ่ะเอออันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เนี่ยว่ามูไปแล้วจริงเพราะว่าอย่างของปีนี้ใช่ไหมตอนประกวดนางสาวเชียงใหม่อะเขาก็จะแบบคือแบบพี่เลี้ยงอาจจะถือเคล็ดมากแบบสมมติว่าถ้าแต่งหน้าแล้วของตกอ่ะ
เออใช
ห้ามเก็บ่
เออเออจริงใช่
เพราะจะถือว่าแบบตกรอบหรือแบบต้องระวังห้ามไม่ของตก
ห้ามแบบ ห้ามเลือดออกห้าม
เออ
ของตก
อืม
แล้วห้ามแบบว่าให้ใครมาทักให้ตกใจพยายามอย่าอยู่ใกล้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะไปทักคนอื่นให้ตกใจเล่น
เออ
เออเออเออนี่มูเยอะมากเลยนะมูเยอะมาก
จริงเหรอนี่ อืม
นี่มีวัดหนึ่งนางสาวไทยเฮ้ยอยากจะเมาเรื่องนี้มาก
เออ วัดไหน
วัดหนึ่งชื่อว่า เฮ้ย
อ่ะพรุ่งนี้มาตอบ
เฮ้ย
<laughs> วัด
นานมาก
ลืม
เอาวัดหนึ่งวัดหนึ่ง
จำไม่ได้แล้วอ่ะจำชื่อวัดไม่ได้เพราะว่านางสาวไทยตอนนั้นอ่ะมาเก็บตัวสามจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
ที่จังหวัดอะไร อ่าอ่า
เราก็เข้าไปขอพรใช่ไหมแล้วตอนที่นี่กำลังไหว้อยู่ขอพรอยู่อ่ะแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองพระอะ
อืม
อ่า
มึง
เป็นยัง
คือเห็นพระยิ้มให้อ่ะยิ้มยิ้มให้อ่ะ จริง
พระพุทธรูปเหรอ
ไม่ใช่
เออ
นอนน้อยหรือเปล่า
<laughs> เหรอ
<laughs> นอน
แล้วเป็นยังไงแล้วยังไงต่อแล้วขนลุกเลย
ขนลุกคือตอนนั้นน่ะก็ขอพรแหละขอพรขอให้ได้หนึ่งในห้า
เออ อืม
ที่ไหนก็ได้แต่ขอให้ได้หนึ่งในห้าแล้วช่วงจังหวะกราบเสร็จแล้วเงยหน้าไปมองท่าน
อืม
เฮ้ยท่านยิ้มให้เราแบบอิ่มเอมใจ เราต้องเข้าห้าแน่เลย จริง
เอออาจจะเป็นไปได้
เอ้ยนี่มันมีความเชื่อนี่รู้สึก
อาจจะเป็น
เออ
ว่าแบบ
ไปเพราะความ
ใช่
มันทำให้เราแบบอิ่มเอมทางจิตใจอะไรเงี้ย
เชื่อ แล้วมันทำให้เรามีกำลังใจในการ
เราก็เลย
เออ
ประกวดด้วย
มีกำลังใจมากขึ้น
แต่จริงๆตอนประกวดอ่ะไม่กล้าดูดวงเลยนะคือกลัวหมอดูอะทักว่าไม่เข้าแน่แบบไม่
ไม่กล้า
เออ
ได้แน่เลย
เออแล้วมันจะ
คือ
เออ
เสียกำลังใจอ่ะ
ไม่กล้าดูเลยไม่กล้าดูเลยแบบแทบแบบชุดราตรีอะไรเงี้ยพี่เลี้ยงก็ไปดูเหอะให้พี่เลี้ยงไปดูว่าเออดวงควรจะใส่สีอะไร
เออ
อืม
แต่จังหวะที่ไปที่น่านเออใช่ไปน่านด้วยความที่เป็นมิสแกรนด์น่านก็ไปถ่าย VTR โปรโมทที่
เออ
อืม
จะเอาส่งกองแล้วพี่ที่น่านก็บอกว่าไหนๆอ่ะก็มาน่านแล้วเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระ
เออ ละ
อืม
ไปไหว้ตุ๊เค
อ่าอ่าอ่าที่เราไป
ที่เราไปอ่ะเทียนเออแล้วก็แบบ
ตุ๊กเคคืออะไรอ่ะ
คือตุ๊เคตุ๊แบบ
ชื่อ
ตุ๊แบบเหมือน
อ๋อ
feel แบบว่าเหมือนพระอะ
ตุ
อ๋
ตุ๊เจ้า
ภาษา
อ
ตุ๊เจ้า
เหนือคือพระ
เออตู้เจ้าอ๋อตู้เจ้าเออ
เออเออ feel นั้น คือด้วยความที่ตัวเองอ่ะที่บ้านอ่ะเป็นแบบเหมือนหนังตะลุงมโนราอะไร
โนรา อ่
อืมอืม
เงี้ยคือเขาก็จะไม่ให้เราเจิมเพิ่มเพราะเรามีแบบคนคอยคูคอยคุ้มอยู่แล้วแต่วันนั้นไปด้วยความที่เขาเป็นพระเดินเข้าไปก้าวแรกเลยนะเขาทักว่ามีคนเดินตามมาสองคนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายแ
า เจิม อืม มีครูอยู่แล้ว เออ เออ
เฮ้ย
ล้วผู้หญิงสวยด้วย เขาเลยถามว่าที่บ้านอ่ะมีอะไรแบบ
เฮ้ยขนลุกว่า ขนลุกว่า
เออ
เหมือนบูชาอะไรหรือปู่ย่าตายายแบบมีอะไรหรือเปล่าก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นแบบหนังตะลุงมโนราเพราะว่าที่บ้านอ่ะเป็นศาสตร์นี้แบบตาเป็นหนังตะลุงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าใช่เนี่ยเขาเดินตามเข้ามา
โอ้ยขนลุ
จริงจังหวะนั้นคือแบบขนลุกแล้วเขาก็พูดว่าก็เขาก็ทักเลยว่าเนี่ย
ก
วันประกวดนะมึงได้ที่สองแน่นอน
หรอทำนี้เหรอ
แต่มึงอ่ะจะดังกว่าที่หนึ่ง แล้ววันนั้นเขาก็เอาทองมาให้เพื่อเสริมสิริมงคลเวลาเราแบบว่าขึ้นเวทีก็อ่ะแปะตัวไว้นะลูบๆไว้แบบจะได้แบบมีแสงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยเราก็ขนลุกได้ที่สองเหมือนที่เขาบอกอ่ะ
ก็ได้ที่สองแล้วเขาก็บอกว่าจะสบายก็คือสบายจริงนะที่ยะลาจะมีเขื่อนบางลางแล้วบนเขื่อนอ่ะจะมีเกาะที่คนอาจจะชอบไปขอพรแล้วเขาอาจจะชอบพูดว่าแต่ส่วนมากคนจะมาขอเรื่องหวยเพราะเขาจะชอบถูกรางวัลที่หนึ่งกัน
เออ เออ
เออเออ
แล้วจังหวะกูประกวดกูจะขอหวยทำไมกูก็ขอมงดิ
เออ
อืมอืม
เออ
กูก็เลยไปขอว่า ขอให้หนูอะมงขวัญใจจังหวัดยะลาแล้วจะเอาประทัดมาจุดแสนนัด
อืม
พอกลับมาก็ได้มงขวัญใจจริงๆแต่กว่าจะไปแก้บนอ่ะเกือบ2 ปีอะแล้วพอกลับมาอยู่ได้สักพักหนึ่งอยู่ๆปวดท้องเว้ยเป็นช่วงที่แบบใกล้ๆกับช่วงที่เคยแบบไปขอแล้วปวดท้องมากโดยมีหมอดูทักพี่เลี้ยงมาบอกว่า
อืม อืม
น้องอะยังไม่ได้แก้บนเลยนะแล้วจะมีปัญหาเรื่องช่องท้องกูแบบไอ้เหี้ยขนลุกแล้วเขาเลยบอกจริงเขาเลยบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ยขนลุกจริงว่ะ เฮ้ย
เอองั้นให้น้องไปปล่อยปลา500ตัวปล่อยปลาดุก500ตัวก็เลยไปปล่อยพอปล่อยก็รู้สึกดีขึ้นแต่แบบก็ยังปวดอยู่ก็เลยบอกว่า
อืม
ไปแก้บน
งั้นต้องลงไปแก้โทรแค่โทรนะบอกพี่ว่าเออช่วยหาเรือให้หน่อยเพราะมันต้องลงเกาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ
พี่เราโอเคมีเพื่อนอยู่เดี๋ยวจัดการให้พอจ่ายตังโอนเงินปุ๊บอีกวันหนึ่งหายเลยอย่างเงี้ย
แต่ว่าเรื่องแบบสิ่งลี้ลับหรืออะไรเงี้ย
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วน
มันเป็นความเชื่อส่วน
ความเชื่อส่วนบุคคล
บุคคลเออ
บุคคลมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วก็การประกวดนางงามไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นทุกคนเนี่ยเราต่างเวทีเนาะแต่เรายังแบบมาอยู่ด้วยกันมันเป็นมิตรภาพจริงๆที่ทำให้เรา
อืม ต่างเวที
เออจริงๆมันเป็นมิตรภาพนะแบบได้รู้จักเพื่อนแบบเยอะมากเอาจริงตอนประกวด
ได้แบบมัน จริง
MU อะอย่างหนึ่งเลยนะที่แบบว่ารู้สึกแบบตื่นเต้นตลอดคือเวลาเขาไปเปิดห้องอะไม่เขาจะ
หรือเขาเปิดบ่อยเหรอ
ไม่
ชอบแอบไปเป
แอบไปิเปิดเองโดยที่เราไม่รู้ตัว
ด
เฮ้ย
ไม่รู
คือเราอาจ
้
จริงเหรอเนี่ย
จะไปเก็บตัวอยู่แต่เขาแอบไปเปิดเพื่อดูว่า
เรียบร้อยหรือเปล่า
เรียบร้อยหรือเปล่า
คือบางคนแบบกระจัดกระ
เฮ้ย
กระจัดกระจายไม่พับผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย
จายกางเกงในไอ้นู่น
เออ
เฮ้ย
นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
checklist มาเลยว่าห้องนี้
อืม
นะไม่เรียบร้อยโอ้โหกระจัดกระจายมากนู่นนี่นั่นเราเป็นผู้หญิง
แต่ว่าฉันน่ะเคยไปเนี่ยปีเธอแหละฉันเคยไปช่วยเบื้องหลังคุณออนเป็นทีมงาน
เออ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 
อืมอืม
คือนี่แบบไปเป็นทีมงานไปช่วยคุณออนเลยแต่คือทุกเย็นน่ะก็จะแบบไปกินข้าวกันแล้วก็ทุกคนก็จะมานั่งคุยกันว่าแบบ
อืม
คนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นคือทุกคนจะมีแบบ
มีการ recap
มี recap ทุกวันถึงกระทั่งว่าแบบฉันดูกระทั่งว่าแต่ละคนอ่ะมีรอยแผลเป็นตรงไหนเพราะว่าปีฉันอ่ะคุณออนดูใช่ไหมคุณออนจะเป็นคนนั่ง
รู้ว่ะ
retouch รูปทุกคนด้วยตัวเองคือคุณออน
ชุดว่ายน้ำ
อืม
ทำเองคือแบบ
กูอาจจะรู้หมดเลยว่าตรงนี้แบบจักรแล้ดำจักรแล้เหี่ยวอะไรเงี้ย
อื
คือรู้
ม
แรงมาก
รู้หมดเลยเพราะว่าเป็นคน
สุดยอดละเอียดยิบ
retouch เอง ใช่ ใช่
หลายๆคนคืออยากรู้ว่าเอ้ยเป็นนางงามแสดงว่าคนต้องจีบเยอะแน่เลยเพราะว่าเป็นคนสวย
ยังไม่เคย อืม
เออ
จริง
ผู้ชายเอาจริงๆไหมอยากขึ้นไอจีตัวใหญ่ๆแล้วก็บอกทักมาจีบหน่อยค่ะ DM ว่างมาก
อืม จริง ทักเลยค่ะ จริงๆนะเพราะความเป็นนางงามเราสวยแล้วคนก็เลยรู้สึก
ไม่เขาอาจจะ
ไม่เขาคิดว่า
ว่าไม่กล้า
ไม่แต่เขาคิดว่าอาจจะมีแล้วเพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ได้มงมาตอนอยู่มหาลัยคือไม่มีผู้ชายมาจีบเลยชอบ
เออเออเออ
มึง
มากนะ
เศร้านะนี่เป็น
จริงแล้วพอเขาชอบพูดว่าโหคนคงทักมาเยอะเอาจริง
เรื่องเศร้า
ใช
อยากเปิด DM ให้ดูเลย
่ แล้วพอถามมาทุกคนก็คิดว่าต้องทักมาเยอะแน่ต้องมีผู้ชายมาจีบแล้วหรือต้องมีแฟนแล้วก็คือไม่มีเลยเงียบมาก
อืม
ไม่มันอาจจะด้วยความที่
เงียบ
มีดีกรีมัน
เงียบ
มันยังไงนะ
อาจจะแบบ อะไร
มันยังไงนะ
ไม่มัน
มันเงียบมาก
อ๋อ
ได้ยินไหม
เอ๊ะมันยังไงนะ
มันเงียบนะคะมันเงียบอ๋อ
หน้าแห้งไงหน้าแห้ง
หน้าแห้ง
เออหน้าแห้งเลยตอนนี้
มันเงียบมาก
ที่ท้ากันไปว่าใครมงเยอะสุดเดี๋ยวจะมาเรียงกันเลย
อืม มงแรก
ว่า มงแรกของเทียนเปิดเลย
อุ้ยมันเรียงอยู่แล้วนี่ตาม
เรียงเลย
เธอดูซิดู
ตำแหน่งนะ
นี่มงแรกนะคะก็คือมงนางสาว
ซิดูซิ
โอ
เชียงใหม่
เฮ้
้ยนางสาวเชียงใหม่
ย เฮ้ยสวยนะนกยุง
ก็คือ ใช่ก็คือประกวดปุ๊บก็ได้มงเลยงงปะ
แรงมาก
เงียบใส่
แรงอยู่นะ
เงียบใส่วะ
แรงอยู่
แรงมาก
แรงไหม
แรงมากฉะนั้นฉัน
ก็คือเวทีแรกเป็น
แรงมาก
ก็โชว์เลย
เวทีครบรอบ720ปีจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีแบบมีเลขสลักด้วย
อ่ะของเมย์
มงแรกของเมย์พี่เมย์
มงแรกของเมย์ตื้อดึงมงมิสแกรนด์นครปฐมขอโทษนะคะเออ
อุ้ย
ผมติดนิดนึง
ขนยาวจังอะ
มีผมมาด้วยอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ใครประกวดนางงามแล้วกล่องม
ต้องมีผมนะ
ไม่แต่เอาจริงคือกูใส่มาเรียบร้อยแล้วนะข้างในเพราะว่าเพื่อวางมง
งไม่มีผมผีไม่มีจริง จริงเหรอ เออ
ใส่ hairpiece ไว้วางมง
นี่ มงแรกของเมย์นะคะมงมิสแกรนด์นครปฐมกิมมิกก็จะอยู่ตรงนี้ที่ข้างบนเนี้ยจะเป็น
อ๋อองค์ปฐมเจดีย์
องค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้เออ้ดอกกล้วยไม้นี่มงแร
ดอกกล้วยไม อ่า
โอ้ยเขามี
ก
มิสแกรนด์นครปฐมแล้วมันก็ต้องเป็นมิสแกรนด์น่านนะ
มง
เอ้ย
มงมิสแกรนด์น่านนี่ก็เป็น
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
มีความเป็นแบบสลุงเงินอะ
ใช่แต่ว่าเอาจริงคือ เนี่ยมันหัก
หัก
นานเกินนานเกิน
นานเกินเก็บไว้ดีเกินไงพอได้มงอย่างเก็บไว้ดีเกินเอาไปซ่อม
นานเกินเก็บไว้ดีเกิน จริง
เฮ้ย
ได้
เป็นแบบเป็นเงินแท้เพราะว่าจังหวัดน่านเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบ
มันซ่อมได้เนอะ เงิน
เครื่องเงิน
อืม
อันเนี้ยเขาก็เลยเป็นเงินแท้ที่ทำขึ้นมาแบบตีขึ้นมามันก็เลยจะแบบว่าบางๆนิดนึงเพราะใช้เยอะ
เครื่องเงิน อ๋อนี่คือ สวยอ่ะมงที่สองค่ะที่ทุกคนเห็นไป
ตอนนี้เสมอ
อุ้ยเสมอแล้วว่าเอ้ยตื่น
แล้วนะคะ
เสมอเสมอเสมอ
เต้นจ้ะ ใครจะมงนะ
เขียนมงที่สองนะคะก็คือมง
เต้นเต้นเต้น
รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ค่ะ
เต้นเต้นเต้ นอุ้ย
โอ้ มงที่สองของเมย์ก็คือ
พี่เมย์ โอ้โอ้
เตอเดิม
เฮ้ยมีมงสองด้วยเหรอ
มงนี้
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย
คือ มงกุฎของ Miss Cosmo World หลังจากที่เมย์ได้ตำแหน่ง Miss Grand นครปฐมตอนนั้นอะเราประกวดเสร็จปุ๊บเราก็ไปเรียนที่สิงคโปร์มีโอกาสได้ไปเรียนอยากพัฒนาภาษาตัวเองแล้วช่วงจังหวะที่เราไปเรียนหนังสืออะแล้วเราไปเจอพี่คนนึงเขารู้ว่าเราเป็นนางงามเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นมิสแกรนด์นครปฐมแล้วเขารู้ว่าเราเป็นนางงามเขาก็เลยถามว่าเราสนใจอยากจะประกวดไหมเพราะเขาหาตัวแทนประเทศไทย
อ๋อ เออ อ๋อ
ใช่เขาก็เลยส่งเราไปประกวด Miss Cosmo World แล้วในปีนั้นปี 2017 เราก็ได้ตำแหน่ง winner ชนะที่ 1 ของ
โอ้
Miss Cosmo World มานะคะ
ไปพลอย
นี่
แ
ค่ะ
Cosmo
อบมงที่สองวิทำไมมงเยอะอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยนี่มงอะไร
อันนี้นะคะเป็นมงขวัญใจยะลาเป็นรูปทุเรียน
อ๋อ
ด้วยความที่จังหวัดยะลามีทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อเอาจริงแล้ววันนั้นอะที่ได้มงเนี้ยกูได้อะไรด้วยรู้ไหมทุเรียนลูกหนึ่ง5
อ๋อ อะไร
โล
ไม่อันนี้คือ
จริงป่ะ
จริง
แล้วกินป่ะ
ทุเรียนลูกเนื้อ
เออแล้วกูรับรางวัลแบบถืออย่างเงี้ย5 โลอ่ะแล้วก็พอลงจากเวทีเขาเอากลับเขาบอกยังไม่สุกเดี๋ยวพี่เอาไปเปลี่ยนให้และณวันนี้ยังไม่ได้กินทุเรียนลูกนั้นเลย แล้วทุกคนอ่ะถามยิ่งกว่าเดินเข้าโรงแรมทุเรียนอยู่ไหนอะทุเรียนอยู่ไหนหัวเขากลับไปบ่มแป๊บนึงยังไม่สุก
อ๋อไม่ ทุเรียนอยู่ไหนทุเรียนอยู่ไหน ไม่แล้วนี่คือที่มาของประทัด แสนนัด
สนัด
แสนนัด
แสนนัดก็คือมงนี้
ใส่หน่อยใส่หน่อยเพราะว่าตั้งแต่ได้อ่ะใส่ครั้งเดียวเนี่ย
เออตั้งแต่ได้ตอน
จริงมาโอ้
จริงนี่ครั้ง
ตอนรับนะ
ยสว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 ย
ที่สอง
มงที่สามค่ะ
มงที่ 3 ค่ะ
วันนี้จะครบ18 มงกุฎหรือ
จะครบ 18 มงแล้วค่ะ
เราจะครบ 18 ม
เปล่า
มงที่สาม
งแน่นอน
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
อ้าวมีคนแพ้ไปแล้วหนึ่งจับมือ
ตกรอบอ่ะจับมือ เข้ารอบเหลือสองคน
จับมือ
มาก
อ่ะมงที่ 3
มงที่สามมงที่สาม
มึงโต๊ะไม่พออ่ะของหนูเยอะมาก
แท มแท มแทมแทมแทมอันนี้เป็นมงกุฎของนางสาวไทยค่ะอันนี้ก็เป็นมงกุฎแห่งความภาคภูมิใจที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆในปี 2563เป็นมงใหญ่ของประเทศค่ะดีใจมาก
อุ้ย สุดยอด
ของพลอย
มงที่สามนะคะนี่รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์2019วิมงนี้โคตรจริงจัง
โอ้โห
ต่อไปเป็นชิงแชมป์แล้วว่าใครจะมงเยอะที่สุดมงที่สี่อาจจับมือ
ชิงแชมป์ ดูซินางมีไหมนางมีไหม
ไปพี่เมย์มงที่สี่
มีอีกประมาณ10กล่องอะตั้งเรียงอยู่เดี๋ยวกูเปิดให้หมดเลย
โอ้โห
ขอหยิบ
มงที่สี่ไปพี่เมย์สู้
เฮ้ยกล่องเปล่าวะ
หมดแล้วค่ะทุกคน
หมด แล้วยังไงพลอยสู้เหรอ
หมดแล้วเธอมีไหมมงที่ 4อ่ะ
เธอมีเหรอ
แบบพอได้ตำแหน่งรองหนึ่งนะก็ต้องไปเวทีต่างประเทศ
โอ้
นางงามหน้าสวยอย่างฉันนะก็ไปได้มงที่หนึ่ง
ย โอ้
อุ้ยหวานมากมงนี้หวาน
ย
จาก
มาก
Face of Beauty เอ้ยการันตีความหน้าสวยนี
นี่โอ้ย
่ระดับโลกนะคะที่ประเทศฟิลิปปินส์
มีกี่
กี่ประเทศ
ประกวด
ประเทศ
ประกวด
ทั้งหมดประมาณ47 ประเทศโอ้โหพี่หวานเนาะ
โห
หวานหวานมงหวานเหมาะกับเธอ
หวานเนอะมันเหมาะกับเธอไง
อ๋อเหรอเป็นคน
นะ
เธอ
หวานเหรอ
ไม่เป็นคนสวย
หน้าหวานหน้าหวาน
อ๋อ โอเค เฮ้ยแต่ว่า
สรุป
ฉันอะ
เฮ้ยมีอีกเหรอ
เอาอีกเหรอ
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
มี
เอาอีกเหรอพอแล้วแพ้จนไม่รู้แพ้ไงแล้ว
อุ้ยดูดิอยากให้ดูเห็นปะ
ฉันต้องมี
โอ้
สายสะพายมา
เราอะ
ขอโทษค่ะทุกคนขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ มาด้วยค่ะสู้
โอ้ตาย
สู
ขวัญ้ใจเชียงใหม่ตอนประกวดนางสาวไทยเราได้มาอย่าคิดว่าวิ่ง4x100 นะคะสรุปมงก็คือ
นี่เดี๋ยวก่อน สรุปมง ของเทียนนะคะ2 มงค่ะ
ของเมย์3มงค่ะ
ของพลอย4 โมงอุ้ยตรงนี้ก็9 โมงแล้วนะ อีกนิดเดียวก็ 18 เอาจริงๆไอ้
เหลืออีกเท่าไหร่เหลือ 9
ครึ่งทางแล้วอีก 9 โมง
ถึง แต่ถ้ารวมจริงๆของช่อง8นะมีสิทธิ์เกิน 18 โมง
เกินแน่นอน ถูกเกินแน่นอนยิ่งกว่ามิจฉาชีพอีก
แสดงว่า <laughs> เราก็เป็นมิตรนะมิจฉาชีพเรายิ่งกว่า18
เป็นมิจฉาชีพ
โมงอีก
ใช่แน่นอน
เรามาอย่างเป็นมิตรนะโอ้
แน่นอน และที่ขาดไม่ได้เพราะว่ามงเยอะขนาดนี้ก็ต้องการันตีแน่นอนกับรายการ
ชะนีมีมง
พอแล้ว
พอแล้วเหนื่อย
เปลืองเมมแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อย
มีอีกเยอะเลยเหรอมาแบ่งให้ใส่บ้างมา
ไม่ให้ของกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ตำนานไหลเอียง
ใส่นางสาวไทยก่อน
อุ้ย มีก็น้อยยังใส่ช้าอีก
โอ้ นี่แปลมาจากไหนเนี่ย
มา
ของกูเอง
ตำนานไหลเอียง
ตำนานไหลเอียง